สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับช่องเบิดชัยบอนสี วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ดูครับ ภาคเหนือฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบอนสี นพเก้ากันนะครับที่เรา ได้มาตอนนั้นนะครับ เลี้ยงมาประมาณ2อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า2อาทิตย์น้องโตแค่ไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบอนสีนพเก้าของเรานะครับ เลี้ยงมา2อาทิตย์นะครับ14วันหลังจากที่ได้มานะครับตอนนั้นมีอยู่2ใบ ตอนนี้ก็ มีอยู่4ใบแล้วนะครับโอ้โหใบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับดูครับ นี่ครับ ผมชอบมากเลยนะครับบอนสีนพเก้าเนี่ย น้องเขาสวยนะครับตอนนี้ก็มีชมพูขาว เหลืองครึ่งใบเลยนะครับโอ้ยเหลืองฮาบมาเลยนะครับใบนี้ อันนี้ก็ด่างเหลืองนะครับ นี่ครับบอนสีนพเก้าของเรา เลี้ยงมา2อาทิตย์14วันนะครับ14วัน ได้ประมาณนี้นะครับ สวยมาก โอ้มาอีกแล้วนะครับ ตัวป่วน นี่ครับ ชายชนของผมก็ โตแล้วนะครับโอ้ยอันนี้คือแบบ ป้ายตรงปลายแล้วก็ป้ายตรงโคนใบนะครับนี่สวยครับ แล้วก็นี่ครับชายชนของผม นี่ก็เป็นรัศมีเงินนะครับเพิ่งได้มา ต้นหนึ่ง แต่เรามาเน้นนพเก้าของเรานะครับนี่ครับ สวยมากครับ โอ้ยตอนนี้ แดดออกแล้วนะครับดีใจมากบอนสีเราจะได้โดนแสงแล้วนะครับนี่ครับ บอนสีนพเก้าของเรา4ใบแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้น้องโตก่อนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากพาชมบอนสีนพเก้าว่าเลี้ยงมา14วันโตแค่ไหนแล้วนี่ครับ14วัน จากที่วันแรกได้มา2ใบ1หลอดตอนนี้มี4ใบแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ